อันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลชายไทยหลังพ่าย กาตาร์ ควันหลงจากแข่งขันวอลเลย์บอลชายชาเลนเจอร์คัพ 2023 รอบก่อนรองชนะเลิศที่สนามแอสพายเลดี้สปอร์ตฮอลล์กรุงโดฮาประเทศกาตาร์เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งกาตาร์เอาชนะไทยไป 3-0 เซต 26-24 25-23 26-24 ทำให้ทีมไทยตกรอบเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามจากผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้ทีมชาติไทยถูกหักไป 2.41 คะแนนเหลือ 48.58 คะแนน อันดับโลกร่วงจาก 58 ลงไปอยู่อันดับที่ 60 โดนฟิลิปปินส์และซาอุดีอาระเบียแซงเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่มาจากมุมข่าวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ